สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Soulworker Anime Legend ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ ที่เขาบอกว่านะครับ จะเป็นเกมเวอร์ชั่นใหม่ต่อจาก Soulworker Zero นั่นเองนะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นนะครับ ก็มันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ที่มันมีใน store ไทยอ่ะ แล้วก็ที่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้จะเป็นของทางโซนอเมริกานะครับผม แล้วก็โซนยุโรปนะฮะที่มันเปิดเข้ามา ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนแค่ชื่อหรือเปล่านะครับ ใครที่เคยเล่นในส่วนของ Soulworker Zero ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ สามารถบอกได้นะฮะ อ่ะ กดเข้าไปครับผม Touch to Start นะครับผม ใครสนใจเวอร์ชันนี้ก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จากคนละเซิร์ฟเวอร์ของเอ่อที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยจะอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะครับผม เออ นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็เราก็กด add นะครับ ตรงนี้มานะครับ เพื่อที่จะทำการเลือกในส่วนของสายอาชีพตัวละครได้เลยนะครับ ตัวละครก็จะมีฮารุ มีเออร์วิน มีลิลี่ มีสเตลล่า ไอริส จิน นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ Soulworker Zero ใน store ไทยเราเลยนะครับผม เออ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน สำหรับที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย ก็เอ่อรู้สึกกราฟิกมันจะแบบดูดีกว่านิดนึงนะ เออ ตามที่ผมแบบเอ่อลองเล่นไปนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวละครนะครับที่อ่ามันจะมีให้เลือกนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็อ่าเลือกเอาว่าเราจะเลือกเล่นตัวไหนนะครับ นี่ อ่า นะครับ ให้ดูแบบเป็นคร่าวๆของตัวละครนะครับ นี่เห็นไหม แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผม อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะครับ อืม นะ เดี๋ยวดูอีกคนนึงแล้วกัน ลิลี่ อ่ะ มาครับผม นี่ นี่ครับ สาวสวย ปึ๊บ อ่า พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็แค่กดเข้าไปตรงนี้นะครับผม select นะ แล้วก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ทำการแบบว่าปรับแต่งตัวละครได้นะครับ ปรับเปลี่ยนทรงผมนะฮะ สีผมเอ้ยนะครับ สีในตาเอ้ยนะครับ จากตรงนี้ก็เอ่อในส่วนของ Soulworker Zero ก็เหมือนกันเลยนะนะครับ เมนูไม่ได้แตกต่างนะครับผม เออ นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนชุดนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม พอเอ่อเสร็จแล้วก็กด setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวละครตัวเดิมนะครับ คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เลเวลสิบละนะครับ มากด enter เข้าเมืองไปเลยครับผม อืม อ่ะ รอโหลดสักครู่นะฮะ อาจจะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้ว นี่ อ่ะ เข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ซึ่งก็เลเวลสิบเนี่ยจะมาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ถึงเลเวลสิบเนี่ยจะอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับผม มันก็จะสลับสับเปลี่ยนเมืองกันไปนะครับ เนี่ยจากที่ลองเล่นก็เหมือนกันเลยนะครับ ผมไม่ได้ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แล้วก็เมนูต่างๆนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม อืม ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วมันเป็นเอ่อเวอร์ชันอัปเกรดมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองรับ quest แล้วกันนะครับ กดตรงนี้ฮะ อ่า มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติให้แล้วนะครับ วิ่งไป นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งไหมครับ กลับไปที่เมืองเดิมนะครับผม อืม โหลดสักครู่เหมือนเดิมฮะ ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เข้ามาแล้วเรียบร้อย นี่ อ่า นี่ฮะ มันก็จะวิ่งรับ quest อัตโนมัติเนาะนะครับ โอเค กด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดคุยรับ quest ไปตรงนี้ ปึ๊บ นี่ได้ของรางวงรางวัลมานะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนนะครับ ว่า เอ่อ กราฟิกมันแบบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้รับของรางวัลไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่ง quest นะฮะ ปึ๊บ โอเค ไปครับผม โอเคฮะ ทีนี้เราก็มาด่านใหม่ละนะครับ จัดไปฮะ กดเลย ปึ๊บ ไปสู้กันนะครับ ระบบการต่อสู้ก็สามารถกดเล่นเองได้นะครับ แล้วก็มีระบบ auto นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากก็กด auto ก็จบแล้วนะครับผม ง่ายๆเลย อ่ะ นี่ฮะ auto นะครับ ตอนนี้คือผมกด auto อยู่นะครับ เนี่ย ในส่วนของการต่อสู้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับผม อืม นี่ฮะ แต่จากที่ผมเล่นดูก็เหมือนกราฟิกมันจะแบบโอเคดูดีขึ้นนะ เออ นะครับ ปึ๊บ มาแล้ว
잠깐만.
นี่
이 인형들 설마 어? 반응이 뭔가
แต่ในส่วนของเมนูอื่นๆ จากที่ผมดูนะครับ เวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยกับเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีเมนูอะไรที่แตกต่างกันนะฮะ เออ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเล่นไปไกลๆเนี่ย มันจะมีอะไรแบบเพิ่มเติมพิเศษมาหรือเปล่านะครับ
가능성이 있습니다.
อืม
조사해주세요.
โอเค ไปครับ จัดการครับ monster ครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอบอสอีกนะฮะ เนี่ย สกง skill มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ยังมีล็อกอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็ให้เลเวลมัน up ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม อืม
강한 에너지가 감지 됩니다.
มาแล้วนี่
주의해주세 요.
โอ้ทำไมบอสตัวเล็กจังวะเนี่ย ตัดไปครับ นี่ ตูม เนี่ย กด auto ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เวลาเล่นนะ แต่ถ้าใครอยากมันๆก็กดเล่นเองครับ ผมจะสู้ได้ปะวะเนี่ย ลูกน้องก็เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอ้ย โดนทีค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ตูม โอ้โห โคตรแรง บางที auto ก็จะแบบ เอ่อ โง่ๆหน่อยนิดนึงนะครับ เออ บางด่านก็อาจจะแบบว่ากดเล่นเองก็ได้นะฮะ อืม เพราะว่ามันไม่โจมตีบอสไง มันไปโจมตีลูกน้องแทนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเกมนี้นี่คือแบบว่าถ้าเราฆ่าบอสได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าลูกน้องแหละ เออ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ นี่ นี่ จัดไป โอ้โห นี่ นี่ นี่แน่ เอาดิครับ เออ เรียบร้อยสบาย ผ่านครับผม แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ <laughs> เออ อ่ะ เสร็จสิ้นครับผม นี่ สู้เสร็จแล้วก็ อ่า ภารกงภารกิจอะไรนะครับ ก็ปลดล็อกกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ แล้วก็จะมีการสรุปนะครับ สถิติว่าเรา อ่า ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ได้ไอเทมมาด้วย อ่า แล้วก็ต่อสู้ได้เป็น rank B นะครับ มันจะมี rank S ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเราสู้ได้ดีกว่านี้นะ อืม เนี่ย ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เออ โอเค มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ก็กดรับ quest ส่ง quest เหมือนเดิมครับ เนี่ย กดติ๊กไปนะครับ ตัวละครก็จะวิ่งไปรับ quest นั่นเองนะครับผม อืม เรียบร้อย นี่เห็นไหม แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับ ก็เหมือนกันกับ Soulworker Zero เลยนะฮะ อืม แล้วก็ตรงนี้ครับผม มันจะมีการแจ้งเตือนว่าให้เรามาทำการอัพกงอัปเกรดนะครับ ในส่วนของพวกสกง skill ต่างๆนะครับเนี่ย อ่า มันจะขึ้น อ่า การอัพเนี่ยตามระดับเลเวลของตัวละครนะครับ อืม แล้วก็ อ่า จะมีแบบสมุดอัพอะไรบ้างนะครับผมนิดนึงนะฮะ โอ้นี่ผมยังไม่ได้อัพนี่หว่า โอเค อัพก่อน โอเค อ่า แล้วก็มี skill passive นะครับผม อ่ะ อัพไปตามนี้นะครับผมนี่ จัดไปเลย นี่นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ เอ่อ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาทำการอัพกงอัพเกรดอาวงอาวุธนะครับ ได้นะครับ สกง skill อะไรต่างๆ แล้วก็ซื้อคงซื้อของต่างๆนะครับ ในนี้เลยนะครับ add พง add เพื่อนก็มีนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น achievement นะครับผม อ่า ความสำเร็จต่างๆนะครับ นี่กดมารับได้เลยนะครับ ก็ผมยังไม่ได้รับอีกหลายอย่างเลยนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ อืม พาเข้ามาดูแบบคร่าวๆนะฮะ นี่ได้เพชรมาด้วยนะครับ อ่า นี่ฮะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ของต่างๆที่ผมยังไม่ได้รับครับเพียบเลยนะครับ อืม นี่ ปึ๊บ อันนี้คืออะไรวะ อ่า โอเค ตรงนี้ครับ มีเพชรครับผม นี่ ดูดิ ของเพียบเลยฮะ เห็นไหม แจกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เข้ามาเล่นตอนแรกๆอ่ะนะครับ อืม
잠깐
โอเคนะครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็ อ่า มีอะไรอีก อันนี้ก็ add พง add เพื่อนครับผม นี่ฮะ ใคร add มาบ้างนะครับ ก็กดรับได้เลยนะครับผม แล้วก็ setting จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ กดเข้ามาดูนะครับ ก็เซตตรง setting ก็ อ่า มีตามนี้นะครับ ปรับ เอ ฟ พี เอส ได้ถึง สามสิบ นะฮะ แล้วก็ภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ เพราะว่ามันเป็นของอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่เป็นของทางยุโรปเขานะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนชื่อแค่นั้นหรือเปล่านะครับ แต่เห็นบอกว่ามันมีการอัพกงอัปเกรดขึ้นมาไงนะฮะ ก็เลยเอามาแนะนำกันอีกหน่อยนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาตรงแลบตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาทำการแบบว่า enhance นะครับ ทำนู่นนี่นั่นได้นะครับผม ระบบต่างๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับ แล้วก็จะมีการสอนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม อืม นะ นี่ฮะกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับ กดใส่ของแบบอัตโนมัตินะครับ Auto Equip นะตัวเกมมันก็จะสอนอยู่แล้วล่ะจริงๆแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยการอัพอัพเกรดอะไรต่างๆนะครับ กดเข้ามาตรงแลบตรงนี้อ่าแล้วก็เนี่ยของที่เราไม่ได้ใช้นะครับ กดเข้ามาใส่นี่เห็นไหมมันก็จะเพิ่มนะครับอัปเกรดในส่วนของเนี่ยฮะเลเวลนะครับอาวุธของเรานะครับผมกดไปเลยนะครับผมนี่แค่นั้นนะครับความสามารถเลเวลของอาวุธของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแค่นั้นเองนะครับผมของไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็แบบเอาทำตามนี้แหละนะครับ ตามที่ผมทำเลยนะครับ ประมาณนั้นนะก็มีอะไรอีกล่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรละนะครับเนี่ยพอเลเวลเราอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีระบบต่างๆ มันก็เปิดปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับเอออันนี้ก็จะเป็นให้เราเข้าไปลง dungeon นะครับ หางงหาเงินนะครับผมแล้วก็มีโหมดในส่วนของการแบบว่าเอ่อต่อสู้แบบ พี วี พี นะครับนี่ฮะนะตอนนี้มันยังเปิดแค่ Training Match กับ Friendly Match นะครับส่วนเอ่อ พี วี พี Normal กับ พี วี พี Competition เนี่ยเอ่อยังยังไม่ได้เปิดนะครับผมอืมก็รอต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอืมนะแล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรละนะครับโหมดอื่นๆก็ลองเข้ากันดูนะครับผมอันนี้ของตัวเกมนี้เนี่ยที่ผมมาแนะนำอีกรอบก็คือเอ่อมาให้ดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของเซิร์ฟที่มันเปิดใหม่นะครับกับอ่าไอที่เป็นเซิร์ฟของไทยนะครับแต่โดยรวมแล้วนะฮะจากที่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมเอออาจจะมีกราฟวงกราฟิกอะไรบ้างที่มันแบบดูดีขึ้นมานะครับตามที่ผมแบบคิดนะเออใครที่จะเห็นต่างอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับบอกได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับผมอันนี้เอามาเอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับโอเคไปละไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนครับผม